สบายดี เอฟ ซี เบิดทุกท่านเบิดสุขุทุกคนเนาะมื้อนี้พบพ้อกับช่องเชฟเบี้ยวพ่อครัวหัวป่าคือเก่าคือเดิมเนาะมื้อนี้เชฟเบี้ยวสิพามาเฮ็ดซอสสเต็กเนาะพี่น้องเนาะซอสสเต็กที่เชฟเบี้ยวใส่บัดนี้เป็นข้าวนอเนาะเบาซอสเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มเฮ็ดนำกันเลยเนาะก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยเด้อไปก่อนอื่นหมดเนาะสินำหอมใหญ่มาสับเนาะผ่าครึ่งเนาะเอาครึ่งหัวเนาะพี่น้องเนาะสับเป็นชิ้นเล็กน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะต่อไปก็แม่นกระเทียมเนาะพี่น้องเนาะสับเป็นชิ้นน้อยๆกันเนาะทุบให้แป้แล้วก็สับเป็นตอนน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะเอาเสร็จเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเรามาเตรียมวัตถุดิบนำกันเลยบัดนี้มาเดี๋ยวมาเตรียมวัตถุดิบนำกันเลยพี่น้องวัตถุดิบของเราก็สิมีหอมใหญ่สับเครื่องหัวเนาะน้ำมันลิโซ่หนึ่งถ้วยกระเทียมสับเนาะ เจ็ดแปด กีบพี่น้องพริกไทยไทยป่นสองบวงเนาะพี่น้องเนาะน้ำเปล่าหกร้อย หกร้อยกรัมเนาะผงบอซอสสามร้อยกรัมเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาเฮ็ดนำกันเลยก่อนอื่นหมดเดี๋ยวเราจะตีผงบอซอสใส่น้ำเนาะตีผงบอซอสลงไปเลยเนาะสามร้อยกรัมเราใส่มันผงบอซอสของเราน้ำลงไปเลยห้าร้อยกรัมตีทุกอย่างให้เข้ากันเนาะหาบ่พอเดี๋ยวเราเติมน้ำอีกเป็นยังไงมาเห็นเนี่ยเต็มซ้ำเลยเสร็จเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราไปเฮ็ดนำกันเลยพี่น้องวันนี้เปิดไฟเลยใส่น้ำมันลงไปเนาะหนึ่งถ้วยหน่อยเนาะน้ำมันริโซ่ทาตะวันพี่น้องใส่ลงไปเลยรอให้น้ำมันร้อนเนาะปิดปิดตู้เย็นให้ได้บัดนึงถอดตู้เย็นให้มันเสียงดังหลายคราวเดียวไปเลยใส่ลงไปเลยกระเทียมหอมใหญ่สับพอเนยมาแน่วันนี้ ตักให้เลยบวงหนึ่ง เจียวจนหอมเนาะพี่น้องเนาะ ตักมาเลยบวงหนึ่ง ตามด้วยพริกไทยลงไปเนาะ ไปเลย ไปบวงหนึ่ง ตามด้วยเนยลงไปเนาะเพิ่มกลิ่นหอมพี่น้อง ไปเลย อืมกลิ่นหอมเสียเหลือเกิน ตามด้วยผงบอซอสที่เราตีไว้ใส่น้ำเนาะลงไปเลย เติมน้ำเล็กน้อยนะพี่น้องเนาะล้างซ้ำลงไปเลย คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยเนาะ คนไปเรื่อยๆ ถ้ารู้สึกว่ามันเหนียวแห้งเนาะเดี๋ยวเราเติมน้ำลงไปอีก จะประมาณสามร้อยกรัมพี่น้องใส่ลงไปเลย ซอสมันข้นแห้งเนาะเติมน้ำลงไปได้ คนเรื่อยๆเนาะ จักหน่อยซอสมันห่อนมันสิเหนียวเองมันเนาะพี่น้องเนาะคนไปเรื่อยๆ เพิ่มพริกไทยลงไป ตามใจมักเนาะเพิ่มความหอม พอ ขอน้ำตื้มอีกเนี่ย เหนียวแห้งพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราเติมน้ำอีก ถ้ารู้สึกว่าเหนียวเนาะเติมน้ำลงไปอีกก็ได้เนาะพี่น้องเนาะไปเลย นิดนึง ไปไปเลย ชิมเบิ่งรสชาติ โอเคเรียบร้อยปิดไฟ หอมแซ่บพี่น้องเอ้ย ปิดไฟฝากไว้แบบนี้เนาะ เสร็จเรียบร้อยของบ่อซอสของซอสสเต็ก เดี๋ยวพักไว้ให้เย็นนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเรามาหั่นใส่ถุงไว้ ว้าวกลิ่นหอมซะเหลือเกิน หลังจากเย็นลงเลยเนาะเดี๋ยวมาเทใส่ซ้ำเขาสิหายใส่ถุงไว้เนาะพี่น้องเนาะใส่ถุงหน่อยๆเข้าตู้แช่แข็งไว้ โอ้หอมซะเหลือเกิน เรียบร้อย ใส่ถุงเลยเนาะ หนึ่งจานพี่น้องเอ้ย ใส่ไปเลย หนึ่งถุงต่อหนึ่งจานเนาะ ให้ใส่เข้าตู้แช่แข็งไว้ ไปเลย รสชาติบ่ต้องปรุงหยัง สำเร็จรูปมาแล้ว ไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเก็บใส่ถุงเข้าตู้ใส่แข็งเลยเลย ให้หลายจานเติบวันนี้ ใส่ถุงเลย เก็บเข้าช่องฟรีซ โอ้หลายจานเติบ เดี๋ยวสิแบ่งเป็นสองถุงมาให้เนาะเอาตู้ใส่แข็งไว้ ตัวนี้เอาไว้ขายตัวนี้ไปเก็บไปขายต่อ สิบมันรสชาติได้ที่เหลือเนาะบ่ต้องปรุงหยังเพิ่ม เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดสำเร็จรูปมาแล้ว อืมสุดยอดเจอกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ